เฮ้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 สวัสดีฮะทุกคนเป็นไงกันบ้างเนี่ยฮะวันนี้ก็กลับมาจากโรงเรียนก็มาดูนะครับผมนะเลเวล1 vs เลเวล 10,000 นะครับทุกคนฮ่าฮ่าแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะฮ่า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 ก่อนที่จะไปดูคลิปมีใครอยากจะได้ตังค์กินหนมหรือว่าตังค์เอาไปเติมเกมหรือเปล่าพี่มีแบบสำรวจง่ายๆมาสอบถามใช้เวลาไม่นานประมาณ1นาทีสำหรับคนที่ติดตามช่องพี่เท่านั้นคนที่ยังไม่ได้ติดตามอาจจะไม่ได้นะเว้ยอย่าลืมไปติดตามล่ะรางวัลก็จะมีประมาณนี้เลย500 ทรูวอลเล็ต2คน100 ทรูวอลเล็ต5คนแล้วก็50 ทรูวอลเล็ต10คนนะครับทุกคนโดยทีมงานจะคัดเลือก17คนที่ตั้งใจตอบคำถามเท่านั้นนะคำถามก็จะมีประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะคำถามแรกเขาถามว่าเพศคุณเพศอะไรเพศชายไป1ทีส่วนอายุก็ผม25นะครับโอ้โหผมแก่ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยคำถามถัดมาปกติคุณชอบใช้แอปไหนในการโทรคุยกับเพื่อนระหว่างเล่นเกมก็จะมี Discord Line แล้วก็ Gaming Go นะครับทุกคนส่วนใครที่มีอื่นๆก็สามารถกดตรงนี้แล้วก็พิมพ์ได้นะครับทุกคนนะแบบ เฟซอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับผมนี่ แล้วก็ถัดไปได้เลยคำถามของเขาก็จะมีประมาณ10ข้อนะครับทุกคนฮันแน่อยากจะตอบแบบสอบถามแล้วสินะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ตอบแบบสอบถามไว้ตรงนี้เลยนี่ข้างล่างคลิปเลยนะทุกคนระยะเวลาในการตอบแบบสอบถามเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่5กันยานะครับส่วนรายชื่อผู้โชคดีพี่จะประกาศในชุมชนวันที่7กันยานะทุกคนใครที่อยากจะได้ตังค์ไปกินขนมก็อย่าลืมไปตอบกันนะครับโอเคทุกคนดูโฆษณากันเสร็จแล้วใช่ไหมป้าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับแต่ไม่มีอะไรให้เล่นหรอก <laughs> ไม่มีอะไรหรอกนะทุกคนนะแต่ตอนนี้ผมหิวมากเลยเนี่ยเน่งอยู่หรือเปล่าเนี่ยมานี่หน่อย
ฮะ
ขออาหารหน่อยสิไม่มีอาหารเลยอ่ะโอ้โห
โอเคมันเสร็จแค่นี้นะ
กินอยู่คนเดียวเลยเนี่ยโอ้โหเอ้ยโอเคโอ้โหมี16ชิ้นได้อยู่ได้อยู่
อ่ะ โอเค
จะว่าไปวันนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรทำเลยนะเดี๋ยว
ฮะ
ทำไมมีเครื่องบินอยู่ตรงนั้นวะเนี่ยทุกคนดูดิเฮ้ยหน้าบ้านเนี่ยมาดูดิเนี่ย
ตรงไหน ไหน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 
ไอ้เครื่องบินเฉยเลยดูดิ
โอ้
แล้วใครเอาไปจอดไว้ตรงนี้วะเนี่ยทุกคน
ใช่
มาดูอยู่หน้าบ้านแบบนี้มันเกะกะเดี๋ยวเราเอาไว้หลังบ้านดีกว่าทุกคนไปตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่
สีส้มเนี่ยเอ้ยไป ไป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 โอเคโอเค
ดูยกเครื่องบินมาไว้หลังบ้านนะครับทุกคนนะเพื่อที่เราจะได้แบบบินไปไหนมาไหนได้นะครับทุกคน
โคตรแข็งแกร่ง
ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะ work นะเนี่ยโอเค
อะไรเนี่ย
เราก็น่าจะบินได้นะครับทุกคนนะเพราะว่าตรงนี้มีลานบินฟรีอยู่
ใช
<laughs> ลานบิน
่
ส่วนหลังบ้านไว้เนี่ยจะว่าไปตรงนี้มันมีเป็ดไอ้นี่ดีว่าโอ้โหเป็ดหัวลำโพงนะครับทุกคนโอ้โหวันหลังนี้เราต้องนิมนต์พระมาไล่เป็ดพวกนี้ซะแล้วเดี๋ยวทุกคนนะมันไม่ยอมไปสักทีให้ตายเถอะ
มา ในป้าป้าขับเครื่องบินกัน
เฮ้ยเอาไปไหนมาดิมาดิไม่ได้ให้บินเลยเอ้ยเอา
อะ
หนิงดูนี่ดิ
ฮะ
ข้างบ้านมีประตูมิติอะไรสักอย่างดูดิ
อุ้ยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยประตูมิตินาวคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยมีประตูมิติแบบเลเวล1 กับเลเวล
เดี๋ยวเดี๋ยว
10,000งั้นเหรอ
เอ๊ะ
อยู่ข้างบ้านเราเฉยเลยทุกคนดูดิ
เอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูดิเป็นไงเอ้ยเอาเดี๋ยวเฮ้ยหนิง
ฮะ
ลองเข้ามาดูนี่ดิ
นะโอ้
เฮ้ยเรามาอยู่บนนี้ได้ไงเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
มาดูด้านข้างดิ
โอ้แล้วข้างในมีน้ำด้วยนะ
ด้านข้างนี่แบบโอ้โหถ้าเราตกลงไปนี่เราตายแน่เลย
โอ้ ดูด
แสดิงว่าเราต้องโดดลงไปในน้ำนี้นะครับทุกคนมาโดดลงมาโดดลงมาโอ้โหอย่างสูงสูงจัดโอ้โห
น่ากลัว โอ้ยโอ้ย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
โอ้ยโอเคแล้วรอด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 
เป็นไงบ้าง โอเคแล้วก็ลงมาตรงนี้โอ้โหตามมาหนิงตามมา
โอเคโอเค
อันนี้น่าจะเป็นเขาวงกตหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าหรือว่าเป็นทางเดินธรรมดาเอ้าไม่ใช่อะไรเอา
คืออะไรอ่ะ
แล้วก็มีเลเซอร์เอ้ยเลเซอร์ตรงนี้เฉยเลยในประตูมิติมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยทุกคน
นั่นดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหโอ้โหแรงแรงใช้ได้แรงใช้ได้โดดมาใส่ตรงนี้โอเคตามมาหนิงตามมา
นี่นะ
แล้วก็ไปต่อเลยแล้วก็มีเตียงตัวนี้โอเค save ก่อนเลยละกัน
จึ๊บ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 โอเค
นี่ แล้วก็ โอ้โหมีทางให้เราโดดนี่ระวังหัวได้อีกนะ
โห
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเฮ้ยจ๊บปั๊บ บอกดิ่งให้ระวังหัว บอกตัวเองดีกว่าไหมโอเค ต้องระวังดีๆทุกคนโอเคตรงนี้โดดได้แล้วก็โดดไปปุ๊บเฮ้ยอย่างเงี้ยเราต้องโดดแบบให้ตรงๆมาตรงกลางอ่ะตรงกลางแล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้ทีหลังเว้ย
ใช่
เป็นปะเนี่ยเป็นปะเนี่ย
แกฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยพูดทีเดียวเป็นเลยว่ะทุกคนสุดยอดโอเค
ฮ่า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 
เราก็ต้องโดดมาตรงนี้นะครับทุกคนนะเฮ้ยอะโอเคได้อยู่แล้วก็วิ่งตรงเฉยๆโดดมาตรงนี้
ไม่ถึง
โอ้โห
ไม่ถึง
บอกให้โดดเฉยๆไงโอเคแล้วก็วิ่งตรงแล้วก็โดดขึ้นไปตรงนี้แล้วก็ save ครับผมเป็นไงบ้างเด็กรีบโดดมารีบโดดมา
จึ๊บเอ้ ย โอเคโอเคโอเค
ตามมาตามมาทุกคนดูดิเอาวะเอาวะโอเคปุ๊บปุ๊บ
กดลงไป ย่า
โอเคโดดไปโอเคแล้วก็โดดสวยแล้วก็วิ่งด้วยโอเคอันนี้ต้องโดดริมๆหน่อยแล้วก็จับ อันนี้วิ่งลงเฉยๆโอเคแล้วก็อันนี้โดดขึ้นมาตรงนี้โดดมาตรงนี้ตรงนี้
เอานะ
แล้วก็วิ่งลงมาตรงนี้ แล้วกดเตียง
จึ๊บโอเค
โอเค เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้โหอุ้ยทุกคนเหมือนข้างในจะมีประตูมิติว่ะน่าจะเป็นประตูมิติทางกลับไปได้เลยโอเคลงมาตรงนี้แล้วก็โดดมาตรงนี้นี่ลงมาแล้วก็เอ้ยจุ๊บปั๊บปั๊บโดดมายาวๆแล้วก็โดดมาตรงนี้โอเค
เฮ้ย โอ้
แล้วก็โดดมาตรงนี้ แล้วก็โดดไปเลยอุ้ยถึงว่ะถึงว่ะ เอาสังงั้นโอ้โหจมลงไปเลย อะไรวะเนี่ยทุกคน
โอ้ my god เจ็บ
โอ้โห ทำไมเขาไม่แบบไม่หยุดนิ่งก่อนแล้วค่อยโดดมาไอ้ถ้าเราเจ็บอ่ะเราจะไม่ยอมโดดนะเข้าใจไหม
จิ้ม อ๋อ
เราต้องค่อยโดดลงมาทีละหน่อยเอาแล้วไม่โดดอ่ะโดดเอ้ย โดดลงมาโอเคแล้วก็โดดมาฝั่งนี้โดดมาเลยถึงอยู่แล้วถึงอยู่แล้ว หรือปั๊บโอ้โหทำไมจะไม่ถึงวะเนี่ย <laughs> โอเคดับไปเนี่ยตายไปทุกคนน่าจะไม่รอดนะครับทุกคนนะมันน่าจะไม่รอด
กินกินกินอย่าไม่ตาย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างตายหรือเปล่าทุกคนต้องรอเชียร์
อย่า
อันนี้ไง โดดเอ้ยผมว่ามันง่ายมากเลยนะเว้ยผมก็โดดถึงอยู่นะโอเคทุกคนตอนนี้เขาก็มาโดดถึงแล้วอันนี้คืออะไรอะหุ่นงั้นเหรอแต่หุ่นมันเหมือนคนเลยทุกคนดูดิอะไรอะตีหุ่นเพื่อรับชุดเหรอทำไมอะลองตีดิตีได้ปะ
อันนี้เหรอ
ตีได้ปะ
ตีไม่ได้
ไม่ได้ว่ะทุกคนทำไงอะ
นั่นดิ
หรือเราต้องใช้ไก่ในการตี ไม่ได้ด้วยทำไงดีเหมือนมันจะตีไม่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องหาอะไรสักอย่างเพื่อให้ตีหุ่นตัวนี้ให้ได้ทุกคนเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วหนิงเจอแล้วนี่นี่นี่
ใช้ไก่ นะ
อุ้ยมีลูกซองว่ะทุกคน
เอาเลยยิง
ว่ะเราสามารถยิงหุ่นได้หรือเปล่าทุกคนลองดูนะ นี่ไงนี่โอ้โห
จึ๊บโอเค เย่ด้วย
ตายเลยครับทุกคนดูตัวถัดไปตัวถัดไป เฮ้ยนี่แน่
ปังชิบ
เก็บเก็บหนิงเก็บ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 
โอเค
โอ้โห
จึ๊บ
ตอนนี้ไอ้นี่มีอีกอันนึงมีอันนึงนะตัวนู้นตัวนู้นโอเค
ไหนไหนไหนโอเค
เรียบร้อยแล้วก็ใส่ชุดไปนะครับทุกคนมันเป็นชุดดินเหรอ
น่าจะใช่นะ
น่าจะเป็นชุดดินแล้วก็ดาบนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปต่อเลยแล้วกันเฮ้ยเอาเฮ้ย
ไปเลย
นี่
ฮะ
เฮ้ยเรามาโผล่ที่ไหนอะ
คืออะไรอ่ะ
เราโผล่ที่ไหนอะข้างบนนี้เหรอ
save อะไรโอ้โห
โอเคอย่างสูง
เดี๋ยว
โอเค
ไอ้บนบ้านเรานี่นะ
เราอยู่บนบ้านเราจะลงไปไงอะ
นั่นดิ
ไอ้หนิงดูดิซูมเข้าไปดูดิตรงนี้เหมือนจะมีทางลงนะครับทุกคนนะมีน้ำอยู่
นะ ไปเลย
น่าจะเป็นบ่อออนเซ็นบ้านเราอ่ะหนิง
ไปเลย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 
ถึงปะเนี่ยสวัสดีครับถึงไหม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 เอ้ยโอเค ได้อยู่เด้งได้อยู่
โอเค โห
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้เอาตัวรอดไปแล้วเราได้ชุดมานะครับทุกคนเป็นชุดแบบชุดดินนะครับทุกคนนะก็ถือ่ว่าโอเคอยู่ไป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 ฮะ
ใช ดูดิ ไอ้เราไปอีกด่านหนึ่งไปอีกด่านหนึ่งไปอีกด่านหนึ่ง
มีอะไร ใช่ไปอีกด่านหนึ่งผมว่าด่านนี้น่าจะมีสมบัติอีกเยอะเลยทุกคนเพราะว่าขนาดด่านดินด่านเลเวล1อ่ะมันยังมีแบบสมบัติเป็นชุดเลยอ่ะผมว่าอันนี้น่าจะมีชุดที่เทพกว่านี้แน่เลยทุกคน
ใช่ ใช่ อันนี้จะเยอะแน่ๆเลย
ไปดูไปดูไปดูอุ้ยเดี๋ยว
ไหน
โอ้ยเข้ามาปุ๊บตกลงมาเลยเด้ง
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เอ้ย โอ้ยดีนะข้างล่างมีน้ำ โอ้โห
จุ๋ง
โอเคดีนะข้างล่างมีน้ำพอดีทุกคนโอ้โหเรารอดพอดีเลยโคตรบุญมีโอเคแล้วก็อันนี้ปุ๊บโอเคแล้ว
ใช่ บุญ มี
save ก่อน save ก่อน
โอเคเซฟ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 
นี่ save ก่อน โอ้โห ด่านยังกว้างเลยทุกคนโอเคถ้าตายเริ่มใหม่ได้บอกได้เลยโอเคอย่าตายนะเข้าใจไหมพยายามอย่าตาย
โอ้โห จะพยายามนะ
ปุ๊บปุ๊บแล้วก็โดดมาโดดมาเอาดี โอ้โหดีนะเริ่มใกล้ๆเนี่ยไม่ได้เริ่มไกลโอเคโอ้ยโอ้ยไฟติดตูดโอ้ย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  เดี๋ยวโอ้ยเจ็บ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 ค่อยมาเป็นค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยรีบอะเรา
กำลังจะโชว์เสียเลยเถอะเอ้
เดี๋ยวเอ
ยไป้ฝึกมา
ยจะชงโชว์เซียนอะไรเนี่ยโอ้โห เล่นไม่เซียนแล้วอยากจะโชว์
เก็บแบบ
โอเคทุกคนค่อยเป็นค่อยไปค่อยมานี่โอเคเอาวะเอาวะโอเคเอาวะเขาเซียนว่ะทุกคนเขาเซียนว่ะ
ย่า
โอเค
โอเค
สวยแล้วก็โดดมาตรงนี้นี่
ไฟไม่ติดตูดด้วย
ทำไมพี่ไฟติดตูดวะเนี่ยโดดมาตรงนี้ตรงนี้นี่แล้วก็
ไหนตรงไหน จึ๊บ
โดดไปตรงนี้โอเค
จึ๊บ
แล้วก็ค่อยโดดไปนี่แล้วก็ตรงนี้ปุ๊บนี่โอ้โห
จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ
แล้วก็เอ้ยยะไปถึงว่ะ
เอ้ยจึ๊บ
โอ้ยแล้วก็โดดตรงนี้โอเค
ย่า
เฮ้ยยะเฮ้ยยะโอ้โห
ย่า
มันแบบมันหวาดเสียวตรงมันมีลาวาอยู่ข้างล่างนี่แหละทุกคน
ย่า ใช่ย่า
เฮ้ยยะโอเค
ย่า
เฮ้ยปั๊บโอ้โหเรามาไกลแล้วเด้งเฮ้ยจะถึงโอเคแล้วก็ตรงนี้ถึงไหมถึงว่ะ
ย่า ย่า ย่า
โอเคถึง ขึ้นมาขึ้นมา
ย่าโอเคอุ้ยโอ้ยเดี๋ยว
โดดลงน้ำโอ้ยโอ้โหเหมือนรู้ว่ามีน้ำอยู่ข้างล่าง <laughs> โอเคทุกคนโอ้ยเหมือนเราจะผ่านมาแบบง่ายดายเลยนะบอกได้เลยแล้วก็ด่านตรงนี้จะเป็นด่านแบบปีนเหรอปีนบันได
โอ้ยตลก โอ้ใช่ โอ้โหไปก็
โอเคโอ้โหถ้าเราตกลงไปได้ตกโลกตายเลยนะทุกคน
จุงก็ดุงก็ดุงก็จุง
แล้วก็โอ้ยจะมีปีนบันไดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็สังเกตดู ไอ้นี่ไง
ตก
เราต้องโดดไปตรงนี้ทุกคน
นะ
นี่แน่โอเคถึงโดดมาโดดมาเด้งต้องปีนไปให้สุดนะไม่งั้นโดดไม่ถึงนะเนี่ย เออโอเค
โอเค
ได้อยู่แล้วก็เดินมาฝั่งนี้นี่แล้วก็มีอะไรหรือเปล่านะแล้วก็วิ่งมา
จึ๊บโอเค
ปุ๊บนี่ไงถึงแล้วเรียบร้อย
ไหนยะโอ้ยเสียวขา
นี่ แล้วก็เอ้ยหนิงดูดิ
ฮะ
สังเกตข้างบนดิ
นะ
มันจะมีชุดเทพอยู่ข้างบนเลยอ่ะ
โอ้ โห
โอ้โหแต่เราเอาไม่ถึงอะดิทุกคนมันสูงอ่ะเสียจุย
ใช่ ใช่มันเอาไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวต้องหาทางไปเขาวงกตนะครับทุกคนนะมี2ทางอ่ะเอาทางไหนดีวะเนี่ยเอาไปทางนู้นเหรอโอเค
ไปทางนี้แล้วกัน โอเค ทางนี้แหละ
มีอะไรไปหรือเปล่าวะตรงนี้ทุกคน
จึ๊บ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 
วิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้แล้วก็มาตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าทางนั้นน่ะหนิง
ไม่มีอะไรเลย
เอ้ยพี่เจอบันไดว่ะทางเนี้ยทางนู้นมีอะไรป่ะ
ตัน
ตันเหรอกลับมาเลยกลับมาเลยเดี๋ยวพี่ขึ้นบันไดรอก่อนเลยแล้วกันทุกคน
ทางตัน
มีบันไดตรงนี้เฉยเลยทุกคนนะ
จึ๊บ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 
นี่ขึ้นมาบนนี้แล้วก็
อย่างมึน
เหมือนมันจะมีโอ้โห มีบันไดขึ้นไปต่อว่ะทุกคนเดี๋ยวเรารอหนิงขึ้นมาก่อนละกันทุกคนนะเผื่อมันจะมีอะไรอยู่ข้างในหนิงจะช่วยเราได้
โอเค
ตามมาหนิงตามมา
แป๊บนึง
เร็วหนิงเร็วหนิงเร็ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โอเครีบมา
ปะดิปะดิปะดิ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปต่อเลยละกันเฮ้ยเหมือนมันจะมีอะไรอ่ะ
นะ
มีหุ่นอีกแล้วว่ะทุกคนแล้วก็ตีหุ่นเพื่อรับชุดแต่เราไม่สามารถตีได้เราไม่มีลูกปืนไอ้นี่ใครอ่ะ
เอ๊ะ
หุ่นวิญญาณเหรอ
เอ๊ะ
โอเคอย่าบอกนะเราตีหุ่นวิญญาณสวัสดีเป็นไงบ้าง
เอ๊ะ โอ้ย
สวัสดี
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าหุ่นวิญญาณมาตี
เดี๋ยว
ออกมานี่ก่อนเด้งออกมานี่ก่อนออกมานี่ก่อนเอ้ยเดี๋ยว
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนพี่จะได้ชุดโอเคชุดโอเค
โอ้ ยเขาตามมา
ตีไปตีไปตีไปหนิงสู้มันสู้มัน
เอ้ยช่วยด้วย
สู้มันโอ้โห
ตาย
แรงขนาดนี้อ่ะนี่แหละหุ่นวิญญาณเหรอโอ้โหดูดิดาบวิญญาณสามารถตีหุ่นวิญญาณได้นะครับทุกคนนี่แหละนี่แหละโอ้โหเค
ตาย
แล้วมาเกิดอย่างไกลเลย
โคตรไก่
โอ้โหตายแล้วทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีบไปรีบไปทุกคนเดี๋ยวมันฟื้นไปเหน่งไปเดี๋ยวพี่ใส่ชุดก่อนเหน่งโอ้โหชุดมันไม่ดีอ่ะช่วยได้โอเค
โอเคโอเคโอเค
ใส่ชุดเพิ่มไปแล้วทุกคน
ได้เสื้ออันเดียว
นี่ไอ้หนิงหนิงอันนี้ไปหนิงอันนี้ไปโล <laughs> หนิงขึ้นไปกันได้หน่อยนะหนิง
โอเคได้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 
โอเค กูทุกคนต้องให้หนิงเข้าไปแทงนะครับทุกคนเฮ้ยได้ดาบกินได้ด้วยเหรอแค่เพิ่งรู้ <laughs> ไอ้ดาบที่เราถือมันกินได้ด้วยเว้ย
ไหน ใช่เหรอโอ้เตียง
ใช่ โอเคโอเคหนิงมานี่มานี่
โอ้ยอย่าลืม save อย่าลืม save
อย่าลืม save อ่ะโอเคมีเตียงอยู่ตรงนี้นี่หว่าโอ้โหไม่ได้ดูเอาเดี๋ยวเว้ยโอเคเข้าไปกันไว้กันโล่กันโล่เด้งกันโล่เด้ง
มองไม่เห็น มาดิ มาดิ
สวย
นี่มาดิมาดิ
นี่ตีเข้าไปตีเข้าไปดิ
มาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ
นี่แหละนี่แหละโอ้
มาดิเอาดิเอาดิเอาดิ
เป็นไงล่ะเป็นล่ะกันได้นี่แหละนี่แหละโอเคโอ้โห
นี่โอ้โห โอ้
เคของออกมาโคตรเยอะ
โห ดูดิเต็มไปหมดเลย
โอ้โห เฮ้ยหนิง
ฮะ
มันพี่จะได้ลูกกระสุนลูกซองด้วยว่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่โอเค
นี่เอาเลย
ใส่ไปเรื่อยใส่ก่อนโอเคนี่แหละโอเค
ยิง จิ๊บจิ๊บ โอเค
โอ้ทุกคนดูดิเราเหมือนจะได้ชุดเทพมานะครับทุกคนนะพี่ใส่เสื้อก่อนโอเคเอาดิไปเอาดิไปเอาดิไป
จิ๊บ จิ๊บ อ๋อนี่เกาะ เกาะ
นี่เอาดิไป
มีเกาะด้วย
แล้วก็บิโล่บ้าเอาโล่มาหน่อย
โล่อยู่ตรงนู้นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
โอเคได้ละโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้เหมือนของครบแล้วนะทุกคนนะตอนนี้ดูดิดูดิเหน่ง
ใช่ ของครบแล้ว
แล้วเหมือนแบบอัศวินตัวนู้นเลยทุกคนดูดิ
ใช่เหมือนมากแล้วก็ได้ของมาด้วย
ว้าวเดี๋ยว แต่ก่อนหน้านี้เราต้องกลับไปก่อนละกันทุกคนนะอันนี้น่าจะเป็นประตูมิติในทางกลับไปนะครับทุกคนโอเคจะ
ไปเลย
เฮ้ยมาโผล่ที่เดิมว่ะเหน่งโผล่ที่เดิมว่ะโอเคโดดลงที่เดิม
เดี๋ยว เราต้องกระโดดลงตรงไหนตรงนี้เหรอ
นี่แหละนี่แหละ เฮ้ยจะปึ๊บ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 ปั๊บปั๊บปั๊บดีไงเรียบร้อย
เนี่ย โอ๊ยทำงี้ไม่ได้นะดูดิโคตรเจ็บเลย โอ
โอ้ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ฝ่าด่านประตูมิติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะว้าวดูดิเราได้ชุดเทพมาโคตรดีเลยดูดิ
้ ดูดิมีมีดด้วย
ว้าวแล้วก็มีโล่ด้วยมาดิมาดิก็มาดิครับเฮ้ยเอาเดี๋ยวไปกันละไปกันละไปกันละไปละอย่าได้ไว้อย่าได้ไว้
ว้าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวแกจะกัดฉันไม่ได้นะโบ
มาดิเด้งมาดิเด้งมาลองตีดูดิลองตีดูดิ
นะนึงขอรีเลือดก่อน
ลองตีดูลองตีดู เอ้ยดีดี
นี่
นี่ไงไปกันเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นลูกพ่อ เย็นใจเย็นใจเย็นเป็นไงล่ะหมาฉันหมาฉันโอเค
โอ๊ย แกจะกัดฉันไม่ได้นะโบ
แกอะไรกับแกเนี่ยฮะไอโบ้โดเอ้ยให้ตายเถอะโอเคทุกคน ก่อนที่ไอโบ้จะตีหนิงตายก่อนนะครับทุกคนนะเดี๋ยวคลิปนี้เราขอไว้แค่นี้ก่อนละกันไว้เจอใหม่คลิปหน้านะใครชอบก็เริ่มกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่สองคนขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้
ใช่แล้วครับผม เดี๋ยว
bye bye นะครับทุกคนเย้
เ
อะไร
อาโบไม่นี่เหรอ
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
เอ้ยลองมาใกล้ๆลองมาใกล้ๆตีใหม่เดี๋ยวนี่
ไหน ลองดูดิ ไปกันละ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 เจออะไรกัดเจออะไรกัดไปกันละ
มาดิ จะไฟอ่ะ ตูจัน